สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ เป็นเรื่องของการเขียนแผนภูมิแบบเปรียบเทียบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนหัวข้อ หัวข้อคือตรงนี้นะครับ อ่านี่ครูเขียนให้แล้ว หัวข้อหาได้ยังไงดูที่โจทย์นะครับ นี่ดูจากตรงนี้เลยฮะ ชิปชิปจำนวนเสื้อผ้าที่ขายได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่ง อ่าครูก็มาเขียนนะ จำนวนเสื้อผ้าที่ขายได้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ของร้านแห่งหนึ่งนะครับ อ่านักเรียนก็เขียนก่อนเลย เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับ ลำดับต่อมาเราจะเริ่มทำแผนภูมิแท่งนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยมันมีสองตัวเนาะ สองแท่งติดกันนะครับ เราก็จะต้องแยกว่าสองแท่งจะใช้สีอะไรบ้าง นักเรียนใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ส่วนครูจะใช้สีนี้นะฮะ ครูชอบสีนี้น่าจะสวยดีนะครับ พอรู้แล้วว่าต้องใช้สีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาเราก็ขีดเส้นแนวตั้งเนาะ เส้นแนวตั้งเนี่ยเป็นจำนวนเสื้อผ้านะครับ เอ้ยขอโทษทีครับ เส้นแนวตั้งนะครับ เป็นจำนวนเสื้อผ้า จำนวนเสื้อผ้าของเราเนี่ย อ่า ครูมีบรรทัดด้วยนะ สังเกตนะครับ ครูจะแบ่งอันนี้ช่องละหนึ่งเซนนะครับ โอเค เส้นแนวตั้งเราก็ดูก่อนว่า เราจะแบ่งยังไงดี สังเกตนะครับ เลขมีห้าสิบ สูงสุดคือแปดสิบ เราต้องประมาณว่าหนึ่งช่องเนี่ยแทนกี่เลขดี ถ้าแทนห้า ช่องละห้านะฮะ อ่ะ สมมุติครูแทนช่องละห้านะ หรือว่ามันจะถึงแปดสิบไหม โอ้โห มันต้องทะลุไปถึงนี่แน่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นช่องละห้าเนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะครับ ช่องละห้าไม่เหมาะนะฮะ เราช่องเท่าไหร่ดี แล้วก็ลองเช็คดูก่อน ครูว่าน่าช่องละสิบน่าจะกำลังดีนะครับ อ่า ลองช่องละสิบซิ กำลังสวยเลยเนาะช่องละสิบนะครับ อ่ะ เราก็มาดูต่อนะครับ ข้างล่างนะ ข้างล่างเนี่ยมันก็คือจำนวนของชนิดเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าของเรามีกี่ชนิดเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชนิดเนาะ ห้าชนิดเนี่ยแบ่งเป็นชนิดละสองช่องใช่ไหมครับ สมมุติว่าครูเอาช่องละหนึ่งเซนนะฮะนะครับ ช่องหนึ่งเซนอ่ะ สมมุติอันนี้เป็นแท่งที่หนึ่งนะ แท่งที่หนึ่ง หนึ่งแท่งมีสองอันใช่ไหม อ่ะ สอง อ่ะ สาม สี่ ห้า เกือบพอนะฮะ อ่ะ ครูเอาห้า ช่องละเซนดีกว่าเนาะ ครูก็ขยับตรงนี้ออกไปนิดนึงก่อนอ่า ช่องละเซนได้นะครับ คนละครึ่งดีกว่า อ่ะ ทำแบ่งกันทำคนละครึ่งเนาะ อันแรกนะครับ เป็นกางเกงขายาว เสาร์ห้าสิบห้า อาทิตย์สี่สิบแปด อ่ะ ครูเอาบรรทัดออกก่อนนะครับ กางเกงขายาว กางเกงขายาวเหตุผลที่เขียนสองบรรทัดเนี่ย ถ้าครูเขียนบรรทัดเดียว มันจะเลยไปถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วอันที่สองเนี่ยมันจะที่ไม่พอนะฮะ อันแรกห้าสิบห้า อ่า ครูก็ลากเลยนะ อันแรกเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ของเราจะแทนด้วยสีน้ำเงินนะฮะ ห้าสิบห้า ระหว่างห้าสิบกับหกสิบนะครับ คือห้าสิบห้า นักเรียนก็เล็งเอา ใช้บรรทัดนะครับ ต่อไป เราก็มาดู เฮ้ย วันอาทิตย์มันสี่สิบแปด สี่สิบแปดเนี่ย มันน้อยกว่าห้าสิบนิดนึงเนาะ เกือบถึงห้าสิบนะครับ ต่อไปช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองคืออะไรเอ่ย กางเกงขาสั้นวันเสาร์หกสิบสาม ครูไปเขียนกางเกงขาสั้นก่อน วันเสาร์หกสิบสามนะครับ ขึ้นจากหกสิบไปนิดนึงพอ อ่า ต่อมาเรามาดูวันอาทิตย์สีส้มนะครับ กางเกงขาสั้นเนี่ยวันอาทิตย์มันหกสิบเนาะ โอเค อ่า เมื่อครูทำสองแท่งนะครูก็ระบายสี ครูจะสีส้ม หลังจากที่เราระบายสีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำต่ออีกสามแท่งครูจะให้นักเรียนทำนะครับ โดยครูจะเขียนตัวหนังสือไว้ให้ก่อน ต่อไปต่อจากกางเกงขาสั้นนะครับ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลแล้วก็กระโปรงนะฮะ นักเรียนก็เขียนมาเลยว่าแต่แท่งสูงเท่าไหร่นะครับ อ่าครูลืมเขียนจำนวนนะ ให้นักเรียนลองทำมาอีกสามอันนะครับ แล้วก็ส่งแค่หน้านี้เลยนะ ระบายสีด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละแท่งเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ